เรามาชมโรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องวันนี้สิพามาเยี่ยมชมโรงเรียนที่ข่อยเคยเรียนแต่น้อย โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วพี่น้องเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา บุรีรัมย์ เขต1สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ข่อยสิมาถ่ายโรงเรียนข่อยอยู่แต่น้อย อันนี้คุณครูอันนี้ทางเข้าโรงเรียน พี่น้องเอ้ยนี่ โรงเรียนข่อยเคยเรียนแต่น้อยพี่น้อยปกติประตูสิบ่แม่นตรงนี้เลยเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด็กน้อย อันนี้คือโรงเรียนที่ข่อยเคยเรียนอยู่แต่น้อย เรียนกันพี่น้อง <laughs> สนามเด็กเล่นพี่น้อง หลาย นักเรียนหลายจักคนบ่นะ ตึกพูนพี่น้องข่อยเรียนอยู่ตึกพูนแต่ก่อนทั้งพูนทั้งพูนจะเป็นเรือนใหม่แล้วนี้มันเป็นเรือนปูนแล้ว ออกสื่อลูกออกสื่อ รอเว้ย เสาเคารพธงชาติทั้งไหน พี่น้องแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นตรงนี้แต่ก่อนเป็นห้องน้ำ พี่น้อง โรงเรียนข่อยเคยอยู่ พูนพี่น้องอาคารเรียนอยู่ทั้งพูนทั้งพูนพูน ทั้งพูนเลย อาคารเรียนอ๋อเคารพธงชาติอยู่ทั้งพูน แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นเคารพธงชาติเด้อพี่น้องตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้สิเป็น ที่เคารพธงชาติของสมัยแต่ก่อนหมู่ข่อยอยู่ ตรงนี้สิบ่แม่นแล้วนี่เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วตรงนู้นก็เป็นทุ่งนา เฮ็ดนา ปลูกผัก หุ่นโรงอาหาร นี่ที่เคารพธงชาติข่อยพวกข่อยอยู่ตรงนี้ โอ้อันนี้โรงเรียนยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้โรงเรียนหนองกระทิง โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ฮ้อน แต่ก่อนเป็นอาคารใหม่พี่น้อง พี่น้อง โอ้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วพี่น้องแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นเสาเคารพธงชาติแล้วพี่น้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเปลี่ยนหมดเลย อ่ะพุ่นจะเป็นพวก อนุบาลพี่น้องพูนอนุบาล พูนแต่ก่อนข่อยเรียนอยู่ทั้งพูนทั้งพูน เดี๋ยวนี้ตึกใหม่เดี๋ยวรอเด็กหน่อยมาเคารพธงชาติพี่น้อง พี่น้อง โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิงจ้ะ เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยปานปูจับปูใส่กระด้ง สิมาเบิ่งเด็กน้อยนักเรียนเคารพธงชาติ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องปานจับปูใส่กระด้ง นะพี่น้อง อันนี้เสาธงชาติ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> เด็กน้อยเคารพธงชาติโรงเรียนวัดหนองกระทิงมี180คนพี่น้อง สวัสดีลูก พี่น้อง โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิง อันนี้เป็นโรงอาหาร เอาเลยลูกร้อนร้อนน้องคะร้อน ไปเข้าแถวลูกไปเข้าแถวเลยเลยไปลูกไป ไปพี่น้องๆเขาร้อนไปลูกไปอ๋อหนูไปก่อน <laughs> ว่าเข่าบ่ได้ดิฮะว่าเข่าบ่ลูกว่าเข่าติเอ้ย นี่นะ คนนี้บ่เข่าว่าสั่นเข่าบ่ลูกว่าเข่าแถวบ่ลูก บ่เข่า <laughs> ให้บ่นี่หายพ่อ
พี่บองอ่ะ พี่บองรู้ใส
พี่ปองยุใสพี่ปองยุใสคุณครูพี่ปองยุใสว่าสั่น หาใครลูกหนูก็เข่าไปที่ลูกข้างในคุณนะลูกเข้าไปข้างใน ไป วันนี้อย่างงอแงพี่น้องไม่อยากเข่าแถว เกากระมู
วันนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มานี่นี่จุดแดงๆนี่เร็ว โอ้ ว่าเป็นนางโอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปหานี่จัดคิวเลย นี่แม่ไปด้านนู้นพี่โอที่ยืนตรงนี้เลย มายืนตรงนี้เร็ว ดังเลย
<laughs>
ดาวกู ได้
เขาแล้วพี่น้อง
พ่อเรียนไปเที่ยวครับเป็นก่อนเลย
นี่คือเสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> คิมวิ <laughs> หลานซ้ายพี่น้องหลานซ้ายหลานซ้าย <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเคารพทั้งชาติเสร็จแล้ว วันนี้พี่ๆแจกแม่ให้น้อง อุ้ยคือน่ารักแท้ล่ะ พูดน่ะ โอ้โห น่ารักจังลูกใส่แมสด้วย โรงเรียนหนองกระทิงบ้านข่อยมีแจกแมสเด็กหน่อยนะพี่น้องนะ รุ่นพี่แจกแมสให้เด็กหน่อยให้น้องๆรุ่นน้องๆ อู้แดดฮ้อน เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วบอกคุณครูขา
ใส่ไม่ได้มันใหญ่
<laughs> เสร็จแล้วพี่น้องนี่คือ อยู่วัดโรงเรียนบ้านข่อยข่อยเคยเรียนอยู่ สั่นทึงบ่ขึ้นไปดอกพี่น้องรบกวนครูเพิ่นสอน <laughs> บ่ขึ้นดีกว่า เพิ่นให้ขึ้นเทิงได้บ่ล่ะ เอาพี่น้อง
เอากลับไปแล้วบ่ มันเจ็บท้อง ถ้าไปโรงพยาบาล
พี่น้อง มีล้างมือก่อนเข้าห้อง สะอาด โรงเรียนชนบทกะสะอาดคือกันนะคะพี่น้องทุกอย่างแมส ล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน ห้องเรียนพี่น้อง โอ้ยยังคือเก่าอยู่พี่น้องเลย กระดาน เป็นบอร์ด อันนี้ป.5 ป.5 อันนี้ห้องป.6 อันนี้ห้องป.6 แล้วลูก คือบ่มีนักเรียน <laughs> นักเรียนไปใส่บ่ละลูกมีตำนี่วะ โอ้โหมีโทรทัศน์พร้อม นี่เด้อพี่น้องโทรทัศน์ ที่เฮ็ดผ้าป่ามามีโทรทัศน์ให้เด็กน้อยเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เฮ็ดผ้าป่ามานะคะที่ร่วมทำบุญนะคะเนี่ยค่ะ โทรทัศน์ผอ.ทวีสิทธิ์รถไทยสงฆ์เพิ่นไปจัดมาให้เด็กน้อยเบิ่งโทรทัศน์ ขอบคุณหลายๆได้สองเครื่องพุ่นนะพี่น้องนี่นะ จึ๊บโทรทัศน์พี่น้อง โอเคลงแล้วพี่น้องเอ้ยไป